พระวิษณุหรือพระนารายณ์ เป็นหนึ่งในตรีมูรติ เทพเจ้าสูงสุดทั้งสามของศาสนาฮินดู อันได้แก่ พระพรหมผู้สร้างโลก พระศิวะผู้ทำลาย และพระวิษณุผู้ปกป้องและรักษาสรรพสิ่ง พระวิษณุมักปรากฏในภาพลักษณ์ของชายที่มีรูปร่างหน้าตางดงามและเปี่ยมด้วยเมตตา ผิวกายสีน้ำเงิน ทรงเครื่องทรงอย่างวรรณกษัตริย์ บางครั้งปรากฏมีสี่กร ถือจักร สังข์ คทา และดอกบัว มีพระลักษมีเป็นพระชายาคู่พระทัย มีพญาครุฑเป็นพาหนะ ในลัทธิไวษณพเล่ากันว่า ก่อนการสร้างจักรวาลมีเพียงความว่างเปล่า และผืนน้ำอันไร้ขอบเขต บนเกษียรสมุทรนั้นปรากฏอนันตนาคราชลอยอยู่ และเหนือเศียรของอนันตนาคราช คือพระวิษณุผู้บรรทมอยู่ในสภาพสงบ เมื่อพระองค์บรรทมบนอนันตนาคราช ทรงสุบินขึ้นเป็นดอกบัว และจากดอกบัวนั้นได้กำเนิดพระพรหมขึ้น เพื่อสร้างโลกและสิ่งมีชีวิตทั้งปวง ดังนั้นพระวิษณุจึงถือเป็นเทพเจ้าผู้ดำรงอยู่ก่อนการสร้างจักรวาล มีหน้าที่ปกป้อง คุ้มครอง และปรับสมดุลโลกเสมอมา เมื่อโลกเผชิญภัยร้าย พระองค์จะอวตารลงมาในหลายรูปแบบ เช่น พระราม พระกฤษณะ พระวิษณุจึงถือเป็นทั้งสัญลักษณ์ของความเมตตา ความมั่นคง และพลังที่คอยค้ำจุนจักรวาลให้ดำรงอยู่สืบต่อไป สถานที่สำหรับไปสักการะบูชาพระวิษณุ ได้แก่ วัดวิษณุ เขตสาทร กรุงเทพมหานคร เทวสถานโบสถ์พราหมณ์ กรุงเทพมหานคร